ดีตอนเช้าครับ ไป ยามบ่วงกันครับ มันขึ้นบ่ได้เลย ล่มหลายก็ได้ อืม จังใด ได้หิวหางบ่ ก็แล่นอยู่แล่น บ่สมขวยมันเว้ย ขวยบักงามหนึ่ง กระสอบก็ถิ่มไว้นี่ได้กระสอบ อืม อืมสอบใส่หนู ยังอยู่ อยู่เลยพี่น้อง หนูบ่แล่นเลย เดี๋ยวบ่วงเอาไว้นี่ก่อน เบิ่งอาการก่อน บ่เอาเลยครับ อืม มันกงมั้งกงมาใส่เด้อมันคือ กงกับบ่ลั่น ว้ายมันเป็นจั่งซี้ อืมกงก็บ่ดีด กงเอาแต่กงกลับ มันล่มครับเอ้อ แม่นบ่ ฮึ ฮึ ติดอยู่พี่น้องติดอยู่ ติดอยู่ครับ หนูน้อยว่าอยู่ ถึกอยู่ครับ นี่โตมัน เอา แต้มแรกแหกมันเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับ ตั้งกล้องก่อนครับ นิดหน่อยพี่น้อง โอ้ย หนูน้อยครับ ถ้ายอมตำบ่วงบ่ติดดอกเว้ยเฮ็ดบ่วงง่ายโพด เอาไปนี่ล่ะครับบ่วงเดี๋ยวไปเอาสอบก่อน เดี๋ยวมาแลกค่อยมาแต่งบ่วง ถือคือถือคือ ความจำโทรศัพท์ผมเต็ม ผมลบออกหันบ่แม่นลบออกเบิดแล้วบ่ บ่ผ่านเลย เดี๋ยว เรื่องค่อยมาแต่งบ่วงครับ ครั้งหนึ่ง นี่บ่แล่นเลย หนูน้อยล่ะมันขี้ดื้อมันออกมาแล่น ตัวใหญ่มันบ่ออก นี่อยู่นี่ มันขึ้นต่ำอยู่นะครับหลัง นี่จะตำอยู่พี่น้อง ตำอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยมา แต่งเนาะเบิดแล้วละบ่วงเหลือหน่อยจ้ะ เบิดแล้วพี่น้อง ไอ้บ่วงเดียวนี่แหละมั้ง ถือบ่วงเดียวครับ ถือบ่วงเดียวนี่ละ ว้าย ถือว่าหมัน ตัวบ่ใหญ่ดอก เดี๋ยวไปขังไว้ ผมบ่วงเอาไว้นี่ละเดี๋ยวมื้อแลงผมสิมาแต่งบ่วง ไม่ดอก เอาไปเฮ็ดงานครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายนี่อีก ประมาณประมาณคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ โอ้ กลมกับบ่ดี